สวัสดีครับเราครับช่องพังลักกี้แฟมิลี่นะครับวันนี้นะครับ ก็พาลักกี้นะครับเดินไปหาเพื่อนๆนะครับ เดินเพื่อนๆนะครับผม ดูซิจะจำทางที่เคยไปได้หรือเปล่านะครับ ควานก็เดินตามหลังนะครับ ตอนนี้ <laughs> เดินเร็วเหลือเกิน จะไม่ค่อยได้เดินนะครับ เส้นทางนี้นะครับ ไม่ค่อยได้เดินเท่าไหร่นะครับ เจออะไร เจอ โอ้เจอเจ้าตัวด็อก รีบรีบรีบวิ่งเลยนะครับ ตอนนี้นะ หาจำอ้าวไปไหนเนาะเดินไม่ทันแล้วครับ ตอนนี้นะครับ คอยกี้คอย รู้เองนะครับ เราไม่ต้องนำหน้าแล้วตอนนี้ลักกี้นำหน้าพ่อควานแล้วครับ รู้หรือเปล่าว่าจะไปไหนลักกี้ <laughs> รู้อ่ะรู้ ไปครั้งเดียวก็จำได้นะครับลักกี้นะครับ เคยไปนะครับ2 ครั้งเนาะ ที่พ่อควานพาไปนะครับ วันนี้จะไปบ้าน ควานจ้อยนะครับ ไปหาน้องน้ำเพชรนะครับเนาะ ไม่รู้น้องจะจำเส้นทางได้หรือเปล่านะครับ ไม่ได้ไปหลายวันนะครับเนาะ วันนี้ลองดูนะครับ ข้ามถนนไปแล้วนะครับ ตอนนี้นะครับดูไม่มีรถก็เดินต่อนะครับ แอบด้วยแอบด้วย มาแล้ว เป็นเส้นทางนะครับ ไปหากินหญ้ากับน้องน้ำเพชรดีกว่าวันนี้เนาะ อากาศร้อนอากาศร้อนนะครับ วันนี้ครับอาบน้ำมาเมื่อกี้นะครับอาบน้ำมาแล้วนะครับเนาะ ดู เจอ เพื่อนขวางทาง <laughs> นี่เป็นช่วงกลางวันนะครับกลางวันอากาศก็จะร้อนหน่อยนะครับ เราพาน้องไปเลยนะครับ ตอนนี้พ่อควานเดินตามหลังนะครับ ไม่ได้เดินนำหน้านะครับ ให้ลักกี้นำหน้าพ่อควานสักวันนะครับ วันนี้ <laughs> ว่าจะจำทางได้หรือเปล่าเนาะวันนี้ ใกล้ถึงหลักอย่างลักกี้นะครับพ่อควานอาจจะเหนื่อยแล้วตอนนี้นะครับลักกี้ยังไม่เหนื่อยเลย ตอนนี้ก็เดินตามหลังแล้ว นำหน้าก็คงไม่ทันนะครับ เอาหาอะไรลูก หาของกินหาของกินก่อน จำได้หรือเปล่าเนาะทางไปทางไหน มีอีกนะครับ เส้นทางหนึ่งนะครับทะลุมาทางนี้ก็มีเส้นทางหนึ่งนะครับ ก็มีหลายซอยลักกี้จำได้หรือเปล่าเนาะ จำได้หรือเปล่าลักกี้ เคยมานะครับ เคยมาอยู่นะครับ2 ครั้งแล้ว นี่เป็นครั้งที่3ที่ลักกี้เดินมาทางเส้นทางนี้นะครับ แต่หลายวันแล้วนะครับที่พ่อควานไม่ได้พาเดินนะครับ จะไปซ้ายหรือไปขวานะครับ ลองดูน้องจะจำได้หรือเปล่า บอกว่าไปทางขวา <laughs> เอาขวาก็เดินขวานะครับลักกี้เนาะ ความจำไปเลิศเลยเนาะลักกี้ รู้ ไปแล้วตอนนี้นะครับ จะไปเจอเพื่อนๆนะครับ หลายเชือกเลยเนาะวันนี้นะครับ ไปดูสิครับว่ามี หาเพื่อนลักกี้เยอะหรือเปล่าวันนี้นะครับเนาะ ไปทางไหนต่อ ทางซ้าย ซ้ายเดินไปแล้วนะครับ เดินไปแล้วนะครับตอนนี้นะครับ ทางซ้ายนะครับ จะเจอหรือเปล่าเพื่อนๆนะครับ วันนี้ มาแล้วนะครับ ทางนี้นะครับ ตอนนี้นะครับผม เบาลักกี้เบาเบา ช้าช้าลูกช้าช้า โอ้เกือบ ครับ มาแล้วมาแล้ว มาทางนี้ลูกมานี่เร็ว มามามา นี่ทางนี้ทางนี้ทางนี้ ไปหาคุณยายนะครับ ไปหาคุณยายดีกว่าเฮ้ยมา สิ ไปแล้วนะครับ เจอใครมั่งนะครับนู่นนะครับ คุณยายรออยู่นู่นเลยนะครับวันนี้นะครับคุณยายไปแล้วนะครับ คุณยาย ไปหาคุณยายก่อนไปหาคุณยายก่อน เอา นี่เจอคุณยายแล้ว เจอคุณยายคนสวย เจอคุณยายคนสวยนะครับ ทักทายหน่อยทักทายหน่อยนะครับทักทายหน่อยอ้าวเจอคุณยายแล้ว เจอคุณยายแล้วนะครับ ทักทายหน่อยนะครับ ดีใจดีใจเจอคุณยายดีใจดีใจเจ้าครับดูครับเพื่อนเพื่อนลักกี้นะครับเยอะแยะเลยนะครับวันนี้มาถึงเรียบร้อยแล้วตอนนี้นะครับเนาะมาหาน้องน้ำเพชรนะครับ วันนี้มาหาน้องน้ำเพชรนะครับผม รอนะครับวันนี้ มาถึงเจอคุณยายเลยนะครับลองแล้วตอนนี้นะครับ เอา เจอเพื่อน เพื่อนรุ่นพี่นะครับ เพื่อนรุ่นแม่แล้วกันนะครับเนาะ นี่เจอกันนะครับ นู่นน้องน้ำเพชรนะครับนู่นนะครับน้องน้ำเพชรอยู่ทางนู้นนะครับน้องน้ำเพชรนะครับเนาะ ทักทายเพื่อนๆหน่อยลักกี้นะครับดีใจดีใจนะครับมาเจอเพื่อนๆหลายเชือกเลยนะครับวันนี้นะครับผมเนาะก็มีน้องน้ำเพชรด้วยนะครับน้องน้ำเพชรนะครับนู่นนะครับตัวเล็กๆนู่นนะครับตัวเล็กๆนะครับจะมาแย่งยางรถหรือเปล่าเนาะตัวเล็กของเรานะครับจะเล็กแรงรถหรือเปล่านะครับเนาะ <laughs> นี่น้องน้ำเพชรลักกี้ว่าไงลูกโอ้เจอเพื่อนๆทักทายใหญ่เลยนะครับนู่นนะครับ สองสามเชือกลักกี้เข้ากับเพื่อนได้อยู่แล้วนะครับแต่ตัวใหญ่กว่าเพื่อนเลยเนาะ มาถึงนะครับตัวใหญ่กว่าเพื่อนเลยนะครับวันนี้ ก็เอายางรถมาฝากเพื่อนๆด้วยนะครับวันนี้นะครับน้องมาพา มาหาเพื่อนๆหลายเชือกเลยนะครับวันนี้ก็มีหลายเชือกเลยนะครับ นอน นี่ ดีใจไหมลักกี้นะครับมาเจอเพื่อนๆนะครับวันนี้เอายางรถมาฝากเพื่อนๆด้วยนะครับ เป็นอะไรเนาะมาเจอเพื่อนๆดีใจนะครับดีใจนะครับเนาะดีใจมากเลยนะครับเจอเพื่อนๆหลายเชือกนะครับมาดูน้องตัวเล็กของเรานู้น้องตัวเล็กนะครับเหมือนกับน้องน้ำเพชรนะครับวันนี้ก็เอายางรถคู่ใจมาฝากน้องเลยตัวเล็กด้วยนะครับวันนี้ก็มีเพื่อนหลายเชือกเลยนะครับ10 กว่าเชือกมั้งนะครับวันนี้นะน่าจะ10 กว่าเชือกเลยนะครับวันนี้ก็หลายเชือกเลยนะครับเนาะ มาร่วมกิจกรรมด้วยกันนะครับเป็นช้างตกงานทั้งหมดนะครับอยู่ที่นี่ครับผมเนาะ เป็นช้างตกงานนะครับ คุณยายดีใจหรือเปล่าคุณยาย คุณยายดีใจนะครับคุณยายบัวลอย คุณยายคนสวยของเรานะครับ ปกติคุณยายจะก็ตัวใหญ่เหมือนกันครับแต่พอมาเจอลักกี้นี่ก็ลักกี้นี่จะน่าจะใหญ่กว่าเลยนะครับวันนี้ สำหรับคลิปวันนี้ก็มีเพียงแค่นี้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์นะครับกด Subscribe ให้น้องลักกี้ด้วยนะครับ1ไลค์1แชร์นะครับ1คอมเมนต์นะครับเป็นกำลังใจให้น้องด้วยนะครับขอบคุณมากเลยนะครับที่เข้ามารับชมคลิปของน้องในวันนี้ครับขอบคุณครับผม